ชื่อจริงของหนุ่มหมากปรินค่ะวันนี้จะพาทุกคนมาติดตามเรื่องราวของพระเอกหนุ่มคนนี้เข้าใจผิดกันนั้งประเทศค่ะแท้จริงออกมาเฉลยแล้วสำหรับหนุ่มหมากปรินนั้นหลายคนต้องรู้จักกันดีค่ะเขาเป็นพระเอกที่มาตด้ความสามารถและที่แน่นอนว่าฝีมือลายมือของเขาไม่ธรรมดาเขาเป็นนักแสดงชายที่สุดที่มีผลงานยอดเยี่ยมกระดีถึงคุณภาพมากมายค่ะและในเรื่องของหัวใจเนี่ย้องยอมรับเลยเนะคะว่า เป็นอีกหนึ่งคู่ค่ะที่จากคู่จิ้งทบกลายเป็นคู่จริงแล้วล่าสุดเองหนุ่มหมากออกมาตั้งคิปเพื่อพูดคุยกับแฟนกลับก็ได้มีคนเข้ามาถามว่าชื่อจริงพี่หมากอ่านแค่พยางค์เดียวหรือสองพยางค์ซึ่งหนุ่มหมากเองก็เฉลยว่าแท้จริงแล้วเขาชื่อว่าหนุ่มหมากปรินนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวเปิดเผยค่ะ